สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักและก็พี่น้องคริสเตียนที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ผมพันตำรวจตรี Sakrapee Jonsong ศิษยาภิบาลคริสตจักร แบปติสต์นานาชาติหัวหิน มีความยินดีนะครับที่จะได้แบ่งปันพระพร กับท่านเกี่ยวกับหัวข้อชุมทางแห่งความเชื่อนะครับในช่องนี้อย่าลืมติดตามชมนะครับและก็บอก ญาติสนิทมิตรสหายให้ติดตามชมเพื่อว่า ข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นจะได้แผ่แพร่ออกไปทั่วประเทศและก็ช่วยคน Thai เราให้รอดให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งท่านจะได้รับบำเหน็จนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแบ่งปันกันในเรื่องของวิธีการ ประกาศข่าวประเสริฐนะครับวิธีการประกาศข่าวประเสริฐ หรือเราจะเรียกอีกอย่างก็ได้ว่าการชนะวิญญาณหรือจะเรียกว่าการนำวิญญาณอันนั้นก็มีความหมายอันเดียวกันนะครับการเป็นพยานเพื่อพระเยซูคริสต์ก็มีความหมายอันเดียวกันนะครับ เรามี ข่าวดีนะครับข่าวประเสริฐก็คือเรามีข่าวดีดีที่สุดในโลกเลย ตั้งแต่มีจักรวาลนี้มาตั้งแต่สร้างโลกมาเรื่องที่ดีที่สุดนะครับก็คือ เรื่องที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนบนไม้กางเขนเพื่อไถ่ความผิดบาปของมวลมนุษย์แล้วพระองค์ถูกฝังไว้วันที่3พระองค์ฟื้นขึ้นมาจากความตายถ้าผู้ใดเชื่อในข่าวประเสริฐนี้ผู้นั้นก็พ้นจากความตายเข้าไปสู่ชีวิตนิรันดร์แล้วนะครับเขาจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรที่จะรักความจริงในเรื่องของข่าวประเสริฐและก็เมื่อท่านได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วอย่าลืมนะครับ ทำไมท่านถึงได้ฟังข่าวประเสริฐ ทำไมข่าวประเสริฐถึงมาถึงท่าน ก็เพราะมีผู้ประกาศ ถูกไหมครับเมื่อมีผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ผู้ประกาศข่าวประเสริฐได้ ยอมทำงานให้กับพระเจ้าเพื่อที่จะนำข่าวดีมาถึงท่าน ท่านจึงได้รับพระพรและได้เป็นบุตรของพระเจ้าด้วยผมก็เช่นกันนะครับเราทุกคนเป็นหนี้นะครับเป็นหนี้ข่าวประเสริฐ เพื่อที่จะนำข่าวประเสริฐนั้นไปให้คนอื่นเช่นเดียวกันเมื่อเราได้รับพระพรของพระเจ้าเราได้รับความยินดีเราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่เราได้เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบเราได้พ้นจากการที่แต่ก่อนเราเคยเป็นคนที่สิ้นหวังไม่มีหวังตายแล้วกลายเป็นดินตายแล้วจะตกนรกไม่มีความหวังในชีวิตหน้า ไม่มีความหวังในชีวิตนิรันดร์ไม่เคยรู้เรื่องแผ่นดินสวรรค์เลยไม่รู้จะไปสวรรค์ได้อย่างไรวันนี้พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราเสียใหม่แล้วนะครับเมื่อเราได้รับประโยชน์ตรงนั้นก็ไม่ควรที่จะนิ่งเฉยนะครับควรที่จะนำข่าวประเสริฐนั้นไปบอกต่อเพื่อที่จะให้เป็นวิทยาทานเพื่อที่จะเป็นบำเหน็จรางวัลของท่านเองนะครับ อย่าลืมว่าเมื่อคุณต้อนรับข่าวประเสริฐแล้วนะครับคุณเป็น บุตรของพระเจ้า เป็นโอรสของกษัตริย์เหนือกษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรที่จะตื่นเต้น ในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับควรที่จะมีใจร้อนรน ในการช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากนรกให้พ้นจากความทุกข์เช่นเดียวกันอย่าลืมว่าขณะที่พระเยซูคริสต์ทรงอยู่ในโลกนี้พระองค์ได้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับพระองค์เป็นผู้แรกที่นำการชนะวิญญาณหรือการนำวิญญาณการเป็นพยานส่วนตัวและการประกาศข่าวประเสริฐเข้ามาในโลกนี้นะครับและก็พระองค์เป็นตัวอย่างให้กับเรานะครับครั้งแรกที่พระเยซูคริสต์ประกาศข่าวประเสริฐกับ แอนดรูนะครับแอนดรู ได้พบกับพระเยซูคริสต์ และก็เมื่อพบพระเยซูคริสต์แล้วเขารู้ว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นพระเมสสิยานะครับเป็นผู้ที่พระคัมภีร์ได้พยากรณ์ไว้ว่าพระเมสสิยาจะเสด็จเข้ามาในโลกนะครับเมื่อเขาได้พบกับพระเมสสิยาแล้วซึ่งคนยิวเขามีความรู้ในพระคัมภีร์เดิมเขารู้ว่าพระเมสสิยามีบุคลิกมีลักษณะอย่างไรนะครับเมื่อเขาได้พบพระเมสสิยาแล้วเขาตื่นเต้นมากนะครับสิ่งแรกที่ท่านแอนดรูซึ่งเป็นอัครสาวกได้ทำก็คือท่านไปบอกพี่ชายของท่านนะครับ ในหนังสือยอห์นบทที่1ข้อที่41ได้พระคัมภีร์ได้บันทึกอาจารย์ยอห์นได้บันทึกความตื่นเต้นของท่านแอนดรูนะครับบอกว่าแล้วแอนดรูก็ไปหาซีโมนพี่ชายของตนก่อน และบอกเขาว่าเราได้พบพระเมสสิยาแล้ว ซึ่งพระเมสสิยานั้นแปลว่าพระคริสต์นะครับเขา อันดรูนั้นตื่นเต้นมากวิ่งไปหาพี่ชายของตัวเองนี่ พี่เราได้พบกับพระเมสสิยาแล้วเราได้พบกับพระคริสต์แล้วซึ่งพระคัมภีร์พยากรณ์ว่าจะมานะครับเมื่อท่านไปพบกับพี่ชายก็ได้บอกเล่าเรื่องข่าวประเสริฐเช่นเดียวกันนะครับในชีวิตของผมเมื่อผมได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วสิ่งแรกที่ผมทำก็คือไปบอกคนในครอบครัวนะครับไปบอกคุณแม่ก่อนอันดับแรกบอกน้องชายบอกพี่ชายบอกน้องสาวบอกทุกคนในครอบครัวนะครับซึ่ง คุณแม่ก็ท่านเข้าใจทันทีเพราะท่านรอคอยมานานแล้วน้องสาวก็เข้าใจทันทีพี่ชายก็เข้าใจทันทีนะครับและหลังจากนั้นในบ้านก็ มีน้องชายกับมีคุณพ่อซึ่ง ยังรอที่จะทำความเข้าใจอยู่นะครับหลังจากนั้นทุกคนก็ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และขณะนี้นะครับในครอบครัวของผม มีผมมีน้องชายแล้วก็มีพี่ชายทั้ง3คนเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับทั้ง3คนเป็นนักเทศน์ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรที่จะมีความละอายในการที่จะบอกคนอื่น ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์นะครับเราไม่ควรละอายในเรื่องข่าวประเสริฐเพราะเป็นเรื่องความจริงนะครับมันเป็นความจริงที่จะทำให้เราเป็น Thai เป็นความจริงที่จะทำให้คนที่เรารู้จักถึงแม้เราไม่รู้จักก็ตามเราควรที่จะประกาศข่าวประเสริฐให้เขานะครับในหนังสือ โรมพระธรรมโรมบทที่1ข้อที่16นะครับได้บอกเราในเรื่องนี้นะครับ ในพระธรรมโรม บทที่1ข้อที่16อาจารย์เปาโลได้เขียนไว้ว่าด้วยว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐของพระคริสต์ เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า เพื่อให้ความรอดแก่ทุกคนที่เชื่อ พวกยิวก่อนและพวกกรีกด้วยนะครับในสมัยนั้น เริ่มประกาศครั้งแรกที่ กรุงเยรูซาเล็มก่อนนะพวกยิวนะครับและก็พวกกรีกเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโล บอกว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายนะครับไม่มีความละอายเลยในเรื่องข่าวประเสริฐของพระคริสต์เพราะอะไรเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า การที่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนถูกฝังไว้และวันที่3พระองค์ฟื้นจากความตายสิ่งนี้เป็นฤทธิเดชของพระเจ้า เป็นฤทธิเดชของพระเจ้าแล้วข่าวประเสริฐนี้เอง มีชัยชนะแก่พญามารข่าวประเสริฐมีชัยชนะแก่ความตาย ท่านสามารถพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตนิรันดร์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของ กายเราจะรอดเมื่อจิตวิญญาณรอดแล้วหลังจากนั้นพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงกายของเราเป็นกายใหม่นะครับนั่นเป็นข่าวประเสริฐด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องข่าวประเสริฐนี้ข้าพเจ้าไม่มีความละอายนะครับข่าวประเสริฐมันเป็นข่าวดีมากๆนะครับมันเป็นข่าวดีจนเก็บไว้ไม่ไหวนะครับพระเจ้าช่วยคนบาปให้รอดจากบึงไฟนรกนะครับและคนบาปมีสิทธิ์ได้รับชีวิตนิรันดร์บนสวรรค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่ควรมีความละอายควรจะประกาศข่าวประเสริฐต่อทุกๆคนนะครับ เมื่อเราจะบอกคนอื่นว่า ได้รับความรอดยังไงนะครับเราเป็นพยานถึงความรอดของตัวเราเองว่าเรารอดจากนรกได้อย่างไร และก็เรารอดเพราะว่าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์และต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเมื่อเรานำเรื่องของพระเยซูคริสต์และการชนะ ความตายของพระองค์ไปบอกกับคนอื่นเราเรียกสิ่งนี้ว่าการชนะวิญญาณหรือ soul winning นะครับหรือการนำวิญญาณนั่นเองหรือการเป็นพยานในเรื่องของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนควรที่จะอยากจะเห็นคนอื่นรอดนะครับผู้เชื่อทุกคนควรที่จะมีภาระใจในการที่จะได้เห็นคนอื่นต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดด้วย ได้เห็นคนอื่นเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดส่วนตัวของเขาเราควรที่จะมีภาระใจอย่างนั้นนะครับแล้วมีคนถามผมว่าก็ประกาศไม่เป็นพูดไม่เป็นทำยังไงล่ะอาจารย์วันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับคุณสามารถเป็นผู้ชนะวิญญาณได้นะครับไม่ยากนะครับไม่ยาก พระธรรมสดุดีบทที่126ข้อ6ได้กล่าวเอาไว้นะครับในความจริงข้อนี้ผู้ที่ร้องไห้ออกไป หอบหิ้วเมล็ดพืชอันมีค่า จะกลับบ้านด้วยเสียงโห่ร้องอย่างชื่นบานนำฟ่อนข้าวของตนมาด้วยนะครับผมอยากจะชี้ให้เห็นข้อลับลึกของพระวจนะธรรมของพระเจ้าข้อนี้ ผู้ที่ร้องไห้ออกไปนี่คือออกไปชนะวิญญาณออกไปนำวิญญาณนะครับหอบหิ้วเมล็ดพืชเมล็ดพืชคือพระวจนะของพระเจ้าคือข่าวประเสริฐ เอาไปหว่านในจิตใจของคนนะครับและหลังจากนั้น เมื่อเมล็ดข่าวประเสริฐนี้ งอกงามในจิตใจของคนแล้วหลังจากนั้นเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับเขาจะกลับบ้านกลับบ้านคือเราจะกลับสวรรค์นะครับบ้านนั้นคือสวรรค์ บ้านของเราอยู่สวรรค์นะครับเราจะกลับสวรรค์ด้วยเสียงโห่ร้องอย่างชื่นบานนำฟ่อนข้าวของตนมาด้วยนะครับฟ่อนข้าวก็คือผลที่ได้รับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราร้องไห้ออกไปทำสิ่งที่มีค่าที่สุดเวลาเราได้ผลของมันเนี่ยเราจะได้ผลอย่างคุ้มค่าทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการบอกคนอื่นนะครับในเรื่อง ข่าวประเสริฐหรือความเชื่อในพระเยซูคริสต์นี้ เป็นสิ่งที่มีบำเหน็จรางวัลและคุ้มค่านะครับในการที่เราจะกระทำและเป็นงานที่สำคัญที่สุด ซึ่งในมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 18 ถึง 20 จะบอกเรานะครับว่านี่เป็นพระมหาบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วย พระมหาบัญชาก็หมายความว่าเป็นคำสั่งใหญ่เป็นคำสั่งหลักนะครับเหนือกว่าคำสั่งอื่นๆคือการประกาศข่าวประเสริฐ มัทธิวบทที่ 28 ข้อ 18 ถึง 20 ได้มีพระบัญชาไว้ว่าพระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับเขาว่าหลังจากที่พระองค์ได้ ฟื้นขึ้นมาจากความตายก่อนที่พระองค์จะเสด็จสู่สวรรค์นะครับพระองค์ได้เสด็จเข้ามาใกล้เขาสำแดงให้เขารู้ถึงกายของพระองค์ซึ่งไม่ตายแล้วตรัสสั่งกับเขาว่า ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้วนั่นคือ พระบิดาได้มอบสิทธิอำนาจทั้งหมดทั้ง3โลกนะครับไตรโลก3โลกให้แก่พระเยซูคริสต์แล้ว เหตุฉะนั้น เมื่อสิทธิอำนาจนั้นมอบกับพระเยซูแล้วพระองค์ก็มอบต่อนะครับพระองค์ก็มอบสิทธิอำนาจให้เราต่อ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายนี่หมายถึงคริสเตียนทุกคนนะครับพี่น้องคริสเตียนทุกคนทั้งคริสเตียนเก่าคริสเตียนใหม่ จงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ ให้เขารับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาในพระนามแห่งพระบุตรและในพระนามแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับซึ่งในพระวจนะธรรมของพระเจ้าข้อนี้นะครับ ได้ยืนยันกับเราว่าถ้าเราสอน ผู้เชื่อให้เขาถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งพระเยซูคริสต์ได้สั่งพวกเราไว้ดูเถิด เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นโลกนี่เป็นพระสัญญานะครับ ถ้าเราประกาศข่าวประเสริฐ ถ้าเราสอน ตามคำบัญชาของพระเยซูคริสต์แล้วพระองค์จะอยู่กับเรานะครับถึงเรามองไม่เห็นพระองค์แต่พระองค์จะประทับอยู่กับเราและก็พระองค์จะร่วมงานกับคุณนะครับพระองค์จะอยู่กับคุณได้ร่วมงานกับคุณจนกว่าจะสิ้นโลกจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาพิพากษาโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในพระมหาบัญชานี้ ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าหรือพี่น้องคริสเตียนนะครับที่ชมอยู่บอกว่า งาน ที่จะมีค่าและมีรางวัลและมีคุณค่ามากที่สุดคืองานนำจิตวิญญาณนะครับในการนำจิตวิญญาณมาถวายแด่พระเจ้า นะครับในการนำให้คนได้รับความรอดนั่นเป็นงานที่มีรางวัลมากที่สุด และเป็นงานที่คุ้มค่ามากที่สุดนะครับซึ่งทุกคนทำได้ ในฐานะที่คุณเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นโอรสของกษัตริย์เหนือกษัตริย์นะครับ คุณสามารถแบ่งปันข่าวประเสริฐกับทุกคนนะครับคุณสามารถที่จะ ใช้ข่าวประเสริฐเป็นกุญแจปิดประตูนรกและก็เปิดประตูสวรรค์ให้กับมนุษย์ทุกคนนะครับซึ่งพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าสิ่งใดซึ่งท่านผูกมัดในแผ่นดินโลกพระเจ้าจะผูกมัด และสิ่งใดซึ่งท่านจะอธิษฐานปลดปล่อยพระเจ้าจะปลดปล่อยให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีกุญแจนะครับเรามีกุญแจของทั้ง3โลกคือข่าวประเสริฐนี่เองนะครับซึ่งพระเจ้าจะใช้ข่าวประเสริฐพิพากษาทูตสวรรค์และก็พิพากษามนุษย์เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่เรามีสิทธิในข่าวประเสริฐและสามารถที่จะนำข่าวประเสริฐไปบอกคนอื่นโดยสิทธิอำนาจในมัทธิวบทที่28ข้อ18ถึง20ซึ่งผมได้กล่าวไปแล้วนะครับทีนี้การประกาศข่าวประเสริฐอันดับแรกนะครับให้เราอธิบายหลักข้อเชื่อ ในข่าวประเสริฐให้กับผู้ฟังทราบนะครับอันดับแรกนะครับข้อแรกที่เราควรที่จะอธิบายนะครับ ข้อที่1นะครับข้อที่1มันจะมีอยู่ประมาณ5ข้อนะครับขั้นตอนในการชนะวิญญาณอันดับแรก ใครคือคนดี เขามักจะพูดกันว่า ทุกคนควรเป็นคนดีแต่จริงๆแล้ว คุณควรพยายามเป็นคนดีควรจะใส่คำว่าพยายามเพราะว่าคำว่าคนดีรอบคอบ 100% มันไม่มีนะครับควรจะใช้คำว่าพยายาม เพราะฉะนั้นใครคือคนดีในหนังสือโรมบทที่30บอกว่า ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่าไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมสักคนเดียวไม่มีเลยนั่นหมายความว่าคนที่ถูกต้อง 100% ไม่มีสักคน ถ้าคนดีคือคนที่ถูกต้อง 100% นั่นคือไม่มีคนดีสักคนในโลกนี้แต่มีคนที่พยายามจะเป็นคนดีนั่นมีนะครับมีเพราะฉะนั้น เมื่อไม่มีคนชอบธรรมแล้วคนที่อยู่ในโลกนี้ทุกคนคนรวยคนจนไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีนายทหารคนธรรมดาคนมียศทุกคนเป็นใครครับทุกคนเป็นคนบาป ทุกคนเป็นคนบาป ไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวไม่มีเลยนะครับนี่คือหลักเพราะฉะนั้น ถามเขาว่าเขายอมรับไหมว่าเขาเป็นคนบาป ถ้าเขายอมรับเป็นคนว่าเขาเป็นคนบาปนั่นเนี่ยคือเขาได้เข้าใจหลักข้อแรกของการเข้าสู่ความจริงแล้วนะครับเมื่อยอมรับว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาปผมถามหลายคนนะครับส่วนใหญ่ถ้าคนมีอายุถ้าถามว่าคุณเป็นคนบาปไหมเขาบอกแน่นอนอาจารย์ผมบาป บางคนบอกว่าผมบาปเยอะด้วย เคยเข้าไปประกาศข่าวประเสริฐ ในบ่อนไก่นะพี่น้อง พวกนั้นเล่นไก่ชน เอาไก่ชนมาตีมาชนกันมาแข่งขันชนกันแล้วก็ เป็นการพนัน ผมถามว่า ทุกคน ผมอยากจะถามว่าพวกคุณเป็นคนบาปไหมทุกคนยกมือกันพรึบพร้อมกันหมดเลยไม่ต้องถามต่อไป บาปอาจารย์นะครับตีไก่ทุกอาทิตย์บาป ทำบาปทารุณสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นใครคือคนดีอันนี้ต้องถามให้เขาเข้าใจถ้าเขาคิดว่าเขาจะทำดีเพื่อไปสวรรค์อันนั้นเขาไม่สามารถที่จะทำดีเพื่อไปสวรรค์ได้นะครับเพราะว่าไม่มีคนดีถ้าจะทำดีเพื่อไปสวรรค์ต้องทำดี 100% ซึ่งไม่มีใครได้มาตรฐานของพระเจ้าเลยข้อสอบของพระเจ้าข้อนี้ทุกคนสอบตกหมดเลยตั้งแต่มนุษย์คนแรก ซึ่งพระเจ้าให้ข้อห้ามหรือให้ศีล พระเจ้าให้ศีลแค่ข้อเดียวคืออย่ากินผลไม้ ปรากฏว่า กินนะครับเพราะฉะนั้น ศีล5ข้อศีล10ข้อบัญญัติ10ประการหรือศาสนายิวบัญญัติ613ข้อ หรือบัญญัติของพระ227ข้อสอบตกหมดครับ เพราะผิดข้อเดียวคือผิดทั้งหมดนั่นก็คือความหมายของการปฏิบัติทางศาสนานะครับเมื่อ เขาทราบว่าใครคือคนดีแล้วเรามาดูกันนะครับโรมบทที่3ข้อที่23สรุปเลยนะครับข้อนี้บอกเขาว่าเหตุว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากสง่าราศีของพระเจ้าทุกคน ไม่ต้องอายนะครับยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาปไม่ต้องอาย ผมก็บาปเหมือนกันนะครับผมก็ต้องกลับใจเหมือนกันมาเชื่อพระเจ้าเหมือนกัน แล้วความบาปนั้นมาจากไหนล่ะนะครับในโรมบทที่5ข้อที่12นะครับบอกกับเราว่าความบาปนั้น มาได้อย่างไรนะครับโรมบทที่5ข้อที่12เหตุฉะนั้น เช่นเดียวกับที่บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียวคนนี้คืออาดามนะครับ และเมื่ออาดามไปกินผลไม้ความตายก็เกิดมาเพราะบาปนั้นบาปเข้ามาเพราะคนแรกที่เป็นตัวแทนของมนุษย์ไปทำผิดนำคำแช่งสาปคือความตายมาสู่มนุษย์ทุกคน และความตายก็ได้แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคนเช่นกันเพราะมนุษย์ทุกคนทำบาปนะครับแล้วท่านอย่าได้ไปเถียงนะครับว่าอาดามทำบาปผมไม่ได้ทำรับรองว่าท่านจะทำมากกว่าอาดามด้วยนะครับท่านทำบาปนะครับท่านเกิดจากอาดามก็ไม่ได้ดีกว่าอาดามนะครับ ความบาปนั้นมาจากอาดามและเราก็เป็นเชื้อสายนั้นและมนุษย์ทุกคนก็ทำบาปเช่นกันไม่มีใครดีกว่าใครในสายพระเนตรของพระเจ้ามนุษย์ทุกคนเท่ากันนะครับเวลาคิดอย่าเอามนุษย์ไปเปรียบเทียบกันเองนะครับให้เราเปรียบกับพระเจ้าโน่นพระเจ้าบริสุทธิ์เราบริสุทธิ์ไหมเราไม่บริสุทธิ์เราเป็นคนบาปนั่นคือประการที่3นะครับประการที่4ค่าไถ่บาปคืออะไรนะครับเรามาดูค่าไถ่บาปกัน ถ้าเราอธิบายอย่างนั้นแล้วค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ของประทานคือของขวัญฟรีนะครับค่าไถ่บาปคือพระเยซูเป็นค่าไถ่บาปเวลาไปอธิบาย ค่าไถ่นี่ผมชอบยกตัวอย่าง การไถ่วัวไถ่ควายนะครับในโรงฆ่าสัตว์อันนั้น คน Thai จะเข้าใจดี ในโรงฆ่าสัตว์เขามีฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าเป็ดฆ่าไก่ ถ้าเราไปซื้อมันออกมาก็เรียกว่าไถ่มันไถ่ชีวิตมันมันก็ไม่ตายก็เอาไปปล่อยนะครับอันนั้นไถ่คนล่ะเอาอะไรไถ่ไถ่คนไถ่ไม่ได้นะครับไถ่คนต้องพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าคนเดียวเท่านั้นที่จะไถ่มนุษย์ได้นะครับเพราะมนุษย์บาปด้วยกันไถ่กันไม่ได้เพราะฉะนั้นค่าไถ่คือพระเยซูคริสต์เป็นค่าไถ่บาปพระโลหิตของพระองค์เป็นค่าไถ่บาปอธิบายให้เขาฟังนะครับ ต่อไปนะครับ ในประการต่อไป และเราจะพ้นจากความบาปได้อย่างไร แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเราในโรมบทที่5ข้อที่8นะครับให้อธิบายเขาเรียกว่า หนังสือโรมนะครับเส้นทางที่จะนำไปสู่ความรอดหนังสือโรมเนี่ยบันทึกไว้ละเอียดนะครับแล้วก็สามารถที่จะอ่านหนังสือโรมเล่มเดียวเนี่ย รอดไปสวรรค์ได้ หรือเราใช้ยอห์นบทที่3ข้อที่16ประกาศข่าวประเสริฐก็ข้อเดียวก็ทำให้คนรอดไปสวรรค์ได้เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกมากยิ่งนัก ทรงรักโลกนะครับมากยิ่งนักจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่บังเกิดมาคือพระเจ้าให้พระเยซูมาเกิดจากหญิงพรหมจารีเพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์แค่นี้คุณเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าไหมเชื่อในพระเยซูว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าไหมแค่นั้นคุณมีชีวิตนิรันดร์ในยอห์นบทที่3ข้อที่16ข้อเดียวก็เป็นข่าวประเสริฐสมบูรณ์แบบเลยนะครับสมบูรณ์แบบเลย หลังจากนั้นเรามาดูกันในข้อที่ โรมบทที่10ข้อ9ข้อ10นะครับ โรมบทที่10ข้อ9ข้อ10เมื่อเขายอมรับทุกข้อเมื่อเขาเข้าใจการไถ่แล้วเข้าใจการไถ่บาปโดยพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าแล้วทีนี้เขาจะรอดได้อย่างไรคริสเตียนหลายคนมาถึงจุดนี้หรือคริสตจักรหลายคริสตจักรนะครับมาถึงจุดนี้แล้วเหมือนกับ เล่นฟุตบอลเหมือนเกมฟุตบอลเล่นฟุตบอลเลี้ยงบอลไปจนถึงหน้าโกแต่ยิงประตูไม่เป็น เลี้ยงไปจนถึงหน้าโกแล้วก็ทำอะไรไม่เป็นนะเหมือนกับกองหลังเนี่ยมีกองหลังคนหนึ่งเขาเล่นเก่งมากแต่ยิงประตูไม่เป็นเลี้ยงบอลไปถึงหน้าประตูแล้วก็อยู่เฉยๆก็แหละเตะเข้าประตูไม่เป็นการที่จะนำวิญญาณถวายแด่พระเจ้าเนี่ยคือโรมบทที่10ข้อ9ข้อ10ครับ คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในจิตใจของท่านว่าพระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายท่านจะรอดด้วยว่าความเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอดแค่นั้นเองง่ายๆนะครับบอกผู้ฟังนะครับบอกคนบาปผู้ที่เรากำลังเป็นพยานแก่เขาว่าคุณเปิดใจ เท่านั้นเองคุณเปิดใจ เปิดใจยอมรับว่าคุณบาปยอมรับว่าพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าเป็นผู้ไถ่บาปและก็เชื่อในพระองค์ด้วยใจ เชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมที่เหลือก็คือยอมรับไหมปากยอมรับไหมยอมรับ เชื่อไม่เชื่อเชื่อนะครับแค่พยักหน้าเชื่อก็รอดแล้วหลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนที่จะนำเขาอธิษฐานนะครับไม่ยากนะครับ ในโรมบทที่10ข้อที่13หลังจากนั้นก็จะนำเขาในการอธิษฐานนะครับเชื่อด้วยใจนำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอดอย่าลืมนะครับ เชื่อด้วยใจรับด้วยปากสองอย่างนะครับ สองอย่าง ถ้าเขาเป็นคนใบ้ทำยังไงก็ใช้ภาษาใบ้นะครับและถ้าเกิดเขา อยู่ในห้อง ICU นะครับผมเคยไปเป็นพยานในห้อง ICU บ่อยๆนะครับญาติพี่น้องเชิญอาจารย์ไปเป็นพยานในห้อง ICU หน่อยปรากฏว่าไปในห้องนั้น คนป่วยพูดไม่ได้แล้วนะครับญาติพี่น้องก็ร้องห่มร้องไห้อาจารย์ทำยังไงช่วยหน่อยอาจารย์ก็ประกาศข่าวประเสริฐนะครับพูดไปจนหมดหนังสือโรมตั้งแต่ขั้นตอนที่1คุณเป็นคนบาปไล่ลงมา พอถึงขั้นตอน คุณเชื่อด้วยใจใช่ไหมคุณรับด้วยปากใช่ไหมทีนี้มันพูดไม่ได้เพราะว่าไอ้เครื่องมืออุปกรณ์การช่วยหายใจมันอยู่ในปากมันก็พูดไม่ได้ แล้วก็จะตายอยู่แล้วพูดไม่ไหวผมก็บอกว่า คุณพี่ครับถ้าคุณพี่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาปช่วยกระพริบตาหน่อย กระพริบตา หนึ่งครั้งนะเขาก็กระพริบตาหนึ่งครั้งนั่นก็คือเป็นเครื่องหมายในการสื่อสารได้นะครับถ้าคุณพี่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าเปิดใจเชื่อแล้วช่วยกระพริบตาท่านี้สองครั้งได้ไหมเขาก็กระพริบตาสองครั้งผมว่าพระเจ้าเห็นในจิตใจนะครับพระเจ้าทอดพระเนตรในจิตใจมันพูดไม่ได้แล้วนะครับยังไงก็อย่ารอจนกว่าคนที่ท่านรักหรือว่าเพื่อนคนสนิทมิตรสหาย ต้องเข้าไปนอนในห้อง ICU ก่อนแล้วค่อยไปประกาศนะครับไม่ควรทำอย่างนั้นนะครับควรที่จะประกาศข่าวประเสริฐให้เขาทุกครั้ง ทั้งที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสนะครับในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าจงฉวยโอกาส ฉวยโอกาสหมายความว่ายังไงมีโอกาสก็พูดไม่มีโอกาสก็พยายามพูดต่อให้มันไม่ให้พูดก็พยายามหาโอกาสที่จะพูดนะครับนั่นนะคือเราใช้สติปัญญาของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราอธิบายขั้นตอนต่างๆแล้วในขั้นตอนของการอธิษฐานนะครับ ในข้อนี้เป็นพระสัญญาของพระเจ้านะครับเพราะว่าผู้ที่จะร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะรอดนะครับข้อนี้ เป็นพระสัญญานะครับร้องนั่นหมายถึงคำร้องขอการอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์นะครับพระนามของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นพระนามที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเป็นพระนามเดียวที่พยามารซาตานกลัว นะครับเป็นพระนามที่อยู่เหนือ ทูตสวรรค์อยู่เหนือ จิตวิญญาณทุกดวงนะครับในสากลโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นพระนามของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นพระนามที่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อเอ่ยพระนามนี้ ทันทีที่ร้องขอในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูคริสต์ก็จะรอดนะครับทุกครั้งที่อธิษฐานให้อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้านะครับเวลาอธิษฐานทำอย่างไรอาจารย์ ง่ายๆนะครับง่ายๆขั้นตอนในการอธิษฐานนี่พูดง่ายๆนะครับ พระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า กรุณายกโทษความผิดที่ กับผมหรือดิฉันได้กระทำ และได้โปรด เข้ามาสถิตในใจของเราในตอนนี้ เราเชื่อและวางใจพระองค์ในวันนี้ ขอพระองค์ได้โปรดรับจิตวิญญาณของเราไปสวรรค์เมื่อเราตาย และขอบพระคุณพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ช่วยไถ่เราบนไม้กางเขนและขอบพระคุณที่พระองค์ได้ฟื้นจากความตายเพื่อเรา ในวันที่3เราเชื่อในพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนแค่นี้นะครับความรอดนั้นก็สมบูรณ์ 100% แล้วดังนั้นนะครับการชนะวิญญาณการนำวิญญาณการเป็นพยานส่วนตัวไม่ยากนะครับอย่าลืมนะครับว่ากุญแจดวงสุดท้ายที่จะนำพระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในครั้งที่สองเพื่อพิพากษาโลกนี้นะครับ กุญแจดอกนี้ ก็คือระยะเวลา การเร่งระยะเวลาที่จะให้พระเยซูเข้ามาในโลกนี้เร็วขึ้นก็คือเมื่อคนรับเชื่อครบจำนวนนะครับเมื่อคนสุดท้ายที่พระเจ้ากำหนดไว้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดครบจำนวนเมื่อนั้นเสียงแตรจะดังขึ้นและเมื่อนั้นพระเยซูคริสต์จะเสด็จเข้ามาในโลกอย่าลืมนะครับ คุณอยากเป็นคนนั้นไหมที่จะเป็นคนที่ลั่นไกปืนนะครับเคาะสัญญาณให้เสียงแตรมันดังขึ้น ถ้าคุณอยากเป็นคนนั้นไปเป็นพยานครับไปประกาศข่าวประเสริฐครับ ไปนำวิญญาณครับ ไปชนะวิญญาณครับ ไปใช้ชีวิตกับคนที่คุณห่วงใยเขาอธิษฐานเผื่อเขานึกเห็นหน้าเขาและอธิษฐานเผื่อเขาอย่าให้คนที่คุณกำลังคิดถึงตกนรกให้อธิษฐานขอเขาไว้กับพระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยคุณในการชนะวิญญาณในการนำวิญญาณเพื่อนำจิตวิญญาณให้รอด อย่าลืมคุณอาจจะเป็นคนสุดท้ายที่ประกาศข่าวประเสริฐแล้วพระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกทันทีผมก็อยากเป็นคนนั้นเหมือนกันนะครับและหวังว่าท่านจะเป็นผู้ชนะวิญญาณที่ดีและได้รับพระพรของพระเจ้าวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอกราบขอบพระคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดี